ครับผมนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ spinner ให้ด้วยนะครับ นี่หล่อเลยนะครับผม นี่สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล เอ็น สาม เอฟ ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไหลไปเรื่อยกับเครื่องบิน สาม ดี นะครับ เล่นท่าพาดแพง อันนี้จะเป็นสไตล์ FunFly นะครับผม จะเป็นเครื่องบิน สาม ดี แต่เป็นเครื่องบิน สาม ดี ปีกจะสั้นหน่อยนะครับ จะดูแบบปีกสั้นๆนะครับ มีพื้นที่ปีกเยอะๆ แต่ปีกสั้นนะครับ ตัวนี้ก็ตามชื่อเขาเลยครับ FunFly นี่นะครับ ปีกเบาหวิวนะครับ เบามากๆ ตัวนี้เป็นงาน handmade นะครับผม นี่นะครับ ทุกอย่างนะครับ ใช้มือทำดูครับ ยังมีรอยวาดอยู่ที่เนื้อไม้เลยนะครับ อ่า โอเคครับผม งานดีครับผม สวย แล้วก็น้ำหนักดีมากนะครับ ปีกเนี่ยแบบเบาหวิวมากนะครับผม โอเคครับ ตัวลำก็จะเป็นไม้ เท่าที่ผมดูจะเป็นไม้สองแบบนะครับ จะเป็นไม้อัดเกรด อาร์ ซี นะครับ เป็นไม้อัดเนื้อแน่นนะครับผม เนื้อไม่ยุ่ย แล้วก็กับประเภทพวกไม้บานซ่าที่ทำน้ำหนักเบาๆนะครับ ถ้าที่ผมดูก็จะประมาณนี้นี่ครับ น่าจะใช่ ตรงประมาณนี้น่าจะเป็นบานซ่า ส่วนโครงสร้างน่าจะเป็นไม้อัดเกรด อาร์ ซี ครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ดูอ่อนๆนะครับเนี่ย ใช่ ข้างเนี้ยดูเหมือนจะหลวม เดี๋ยวผม อืม เดี๋ยวผมเติมกาวให้แล้วกัน โอเคครับ นี่ สำหรับลำนี้นะครับ ก็จะเป็นงานส่งมาให้เซตนะครับผม แล้วก็ติดตั้งตัวไจโรเข้าไปนะครับ เนื่องจากเป็นงานทำมือ จุดติดตั้งต้องทำการเสริมนิดนึงครับ เพราะว่ามันตรงนี้มันยังมีความให้ตัวได้นะครับ เดี๋ยวเราวางกล่องไป ถ้าตรงนี้ให้ตัวได้แล้วจะเป็นจุดที่ติดตั้งแบตเตอรี่ พอเวลาตัวลำบินแล้วมีอาการเนี่ยบางทีแบตเตอรี่มันขย่มเนื้อไม้แล้วทำให้ตัวกล่องไจโรขยับด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวกล่องไจโรขยับด้วยการกันมันจะไม่เสถียรนะครับผม โอเคครับสำหรับชุดไฟนะครับก็เป็น T-Motor แต่ว่า speed เนี่ยเป็น speed Hobbywing Platinum เป็น speed ที่ใส่เฮลิคอปเตอร์ เพราะฉะนั้นต้องเอาการ์ดมาเซตก่อนนะครับ เซตให้เป็นการปล่อยรอบแบบ normal นะครับ เพราะว่าถ้าเซตเป็นการปล่อยรอบแบบ Super Soft ของเฮลิคอปเตอร์มานะครับ จะใช้เล่นเครื่องบินลำบากนะครับ เพราะว่าเครื่องยิ่งเครื่องบิน สาม ดี นะครับ ต้องการการตอบสนองตามมือ คือสมมุติเวลาเราเร่งมันก็ต้องเร่งเลย เวลาเราเบาก็ต้องเบาเลย แต่ถ้าเปิดว่าเป็นรอบ Super Soft เนี่ย เวลาเราเร่งเนี่ยมันยังไม่เร่งครับ มันจะหน่วงให้เราประมาณวิถึงสองวิ แล้วค่อยๆปล่อยรอบไล่รอบขึ้นไปนะครับผม ซึ่งไม่เหมาะกับการเอามาเล่นเครื่องบินนะครับ แต่เป็น speed ที่เซตได้นะครับ ถ้าการถ้าตัว speed ยังทำงานปกตินะครับ มันจะสามารถใช้โปรแกรมการเซตได้ เดี๋ยวผมเซตให้ แล้วก็เดี๋ยวไล่สายไล่ติดตั้งทุกอย่าง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันครับเพื่อนๆ สวยครับนี่นะครับ งานคนไทยทำนะครับ handmade สวยๆ น้ำหนักดีนะครับ ครับนี่นะครับก็เนื่องจากว่าตรงชุดหางนะครับมี การหักร้าวนะครับ เดี๋ยวพอดีว่าผมพอจะมีพวกเนื้อไม้ที่มันเข้ามุมนะครับ พวกนี้เดี๋ยวเอาไปลองเข้ามุมนะ ลองซ่อมให้นะครับผม เนื้อไม้ก็เข้ามุมก็จะมีสองเนื้อนะครับ เป็นเนื้อที่เป็น balsa กับเป็นเนื้อไม้ที่เป็น plywood นะครับ plywood จะแข็งแต่มีน้ำหนักมากกว่า balsa จะเบาหวิวนะครับผม แต่มีน้ำหนักที่ดีกว่า น้ำหนักที่เบากว่านะครับ ก็โอเคครับ ครับผมนี่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ซ่อมหางนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ จับเขย่าได้เลยครับ ผมซ่อมทั้งข้างล่างข้างบน แล้วก็เสริมข้างนี้ให้ด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ดูแตกต่างกันทั้งสองข้าง แล้วก็ตรงนี้โครงสร้างนะครับ เสริมไม้สองจุดนะครับ เพื่อที่จะ รับตัวน้ำหนัก แบตเตอรี่ อันนี้เป็นสี่เซลล์นะครับผม อันนี้กล่องนะครับที่พี่เจ้าของ ให้มาเป็นกล่องนี้แต่ไม่มีสายใดๆนะครับผม เดี๋ยวผมเบิกสายใส่ไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ติดตั้ง test การใช้งาน test การทำงาน ลุยครับ ครับผม ส่วนตรงบริเวณนี้เป็นปัญหาที่ตัวลำนะครับ ก็คือจุดติดตั้ง servo เวลาเราดึง up down เห็นไหมครับว่ามันกดคันชักของตัว rudder เห็นไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่ะนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ดีนะครับผม ครับผมนี่นะครับก็ เบิกสายนะครับผมมาใส่แล้วก็ ใส่ตัว capa ให้ด้วยนะครับนี่ครับเพื่อทำให้กระแสไฟเดินเรียบนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวติดตั้งลงตัวลำแล้วก็ setting กล่อง แล้วก็เซตค่าเข้ากับ วิทยุนะครับผมที่เราใช้งาน set flight mode set ทิศทางการกันในทั้งสามแกนนะครับผม โอเคครับ ครับผมนี่นะครับก็ทำการนะครับติดตั้ง กล่อง gyro แล้วก็ Bind Receiver นะครับผม Bind Receiver ติดทุกอย่างนะครับเซตกล่องเข้ามาเซตได้นะครับแต่ตัวกล่องนะครับไม่ ไม่ยอมให้สั่งงานตัวลำนะครับ เห็นไหมครับแต่สั่งคันเร่งได้นะครับอันนี้ผมตัดคันเร่งไว้นะสวิตช์นี้ เห็นไหมครับ อันนี้ผิดปกตินะครับ อันนี้คือที่ตัวกล่องนะครับผมตัวกล่องผิดปกติ โอเคครับ ครับผมส่วนนี้นะครับเราเอาตัวกล่องแยกออกมาเลยนะครับแล้วเราจะมาทดสอบชุดไฟผ่าน receiver อย่างเดียวนะครับผมนี่นะครับ อ่านี่นะครับเอาชุดสายมาเสียบที่ receiver นี่ครับ ก็ปรากฏว่าตัว servo ก็ยังทำงานทุกจุดนะครับ เร่งได้ปกติ แต่พอผ่านกล่องแล้วครับไม่สามารถส่งสัญญาณไปควบคุมได้นะครับ อันนี้ มีความผิดปกติที่กล่องนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ aileron ขยับข้างเดียวนะครับ ทั้งทั้งที่ผมเอา tester มา test แล้วนะครับ aileron เนี่ย servo ทำงานสองข้างนะครับ แต่พอเสียบใส่สาย wire แล้วเรียบร้อยเสร็จขยับข้างเดียว อันนี้น่าจะเป็นอยู่ที่ปัญหาของ wire นะครับ wire กับพวกสายต่อ เพราะว่า servo ผมเช็คแล้วนะว่าไม่พังนะครับ ตอนแรกผมเช็คทั้งสองผมเช็คชุดไฟทั้งลำก่อนที่จะประกอบ ก็เดี๋ยวไล่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่สาย มันคงจะไม่ซวยถึงขนาดว่าใส่ tester ทำงานได้ แต่พอเสียบเข้าที่ตัวลำแล้ว servo พังนะครับ คิดว่าไม่น่าจะใช่ อะไรจะซวยขนาดนั้น โอเคครับ เดี๋ยวไล่ให้นะครับ ครับผมนี่นะครับ แก้ไขปัญหาให้แล้วนะครับ ก็เป็นปัญหาที่ตัวสายชุดสายต่อจริงๆด้วยครับ จริงๆสายมันใหม่อยู่นะครับ แต่มันน่าจะมีการขาดขัดในนะครับผม เนี่ยขยับได้แล้ว ทั้งสองอันนะครับผม โอเคครับ <laughs> ก็ก็ดีครับผม เพราะถ้า servo เสียนี่แสดงว่าซวยมากๆนะครับ ตอนเสียบ test กับ tester ทำงาน แต่พอจะติดตั้งลงไปที่ตัวลำใส่ receiver แล้วพังเนี่ย อันนั้นซวยมากนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายต่อเส้นนี้ให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นสายต่อที่ติดมากับตัวลำนะครับ โอเคครับ แต่ส่วนกล่องเนี่ย แน่นอนเลยครับว่ามีปัญหาพอผ่านกล่องแล้วไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับผม ไล่เช็คให้แล้วนะครับ ก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ครับทำได้แค่ เห็นไหมครับ แค่มอเตอร์เท่านั้นเอง เพราะว่ามอเตอร์ไม่เกี่ยวนะครับ มอเตอร์นี่ก็คุมผ่าน พี ดับเบิลยู เอ็ม ใน Channel ของเขาอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ผ่านกล่อง ที่ผ่านกล่องมีแค่ Aileron Elevator Rudder สาม Channel ซึ่ง สาม Channel นี้คุมไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ คุมไม่ได้เลย ดูนะ นะครับ แต่ตัวกล่องกันตัวลำ เวลาเราจับกล่อง servo ทั้งลำจะขยับช่วย เห็นไหมครับ ตัวกล่องอ่ะทำการกันแต่ไม่ปล่อยสัญญาณออกมาให้เราควบคุมผ่าน receiver นะครับ อันนี้มีปัญหาที่ตัวกล่อง นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดีด flight mode กล่องก็ไม่ยอมเปลี่ยนสีนะครับ ทั้งทั้งที่ Channel ถูกตั้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราคุม flight mode ที่ Channel ห้า เห็นไหมครับ Channel ห้า วิ่ง เวลาเราดีดสวิตช์ อันนี้ผิดปกติที่กล่องครับ ครับผมนี่นะครับ พอเราเอาลองเอากล่องใหม่มา test ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือกล่องเก่านะครับ ที่ถอดออกมานะครับ เอากล่องใหม่มา test ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขยับได้แล้วพอเวลาเราจับกล่องนะครับผม นี่ ตัวลำก็ทำการกัน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางให้นิ่งหน่อย แล้วก็เวลาเราดีด flight mode เล่นไฟที่กล่องก็เปลี่ยนสีเห็นไหมครับ เนี่ยต้องทำงานอย่างนี้ครับผมถึงจะถูกต้อง ครับผมนี่นะครับ ตอนนี้เราก็เอากล่องใหม่นะครับ มาทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไล่สายทุกอย่าง ไล่ channel ทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้ตัวกล่องยังการผิดพลาดอยู่สอง channel นะครับผม ก็คือ channel ของ Elevator กับ Rudder นะครับ ก็เดี๋ยวต้องเข้าไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็เดี๋ยว set flight mode แล้วก็เซตความถี่ของ servo แล้วก็เซตพวกองศา Angle ในการอนุญาตให้เอียงได้เท่าไหร่นะครับผม ลำนี้เป็นเครื่องบินพาดแพงอาจจะต้อง อาปลดให้การเอียงของเขานะครับ เอียงได้เยอะขึ้นนะครับผมในโหมด Auto Level กับโหมด Trainer อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งแล้วเดี๋ยว calibrate แกนระนาบแกนใหม่ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าตัวกล่องทำงานปกติ ลุยครับ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จกันลำสวยๆเลย ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเซต การทำงานการกันของแต่ละ Channel แล้วก็การเซต flight mode นี่นะครับ ขยับตัวลำได้นะครับผม แต่ ปิด gyro อันนี้คือโหมด gyro off นะครับ ดีดลงมาที่ตำแหน่งตรงกลาง ก็จะเป็นโหมด Auto Level นะครับ กล่องจะคอยกันให้ นะครับผมนี่แล้วก็ขยับตัวลำได้ปกติ อ่าตอนหน้าโหมด Auto Hop ดีดสวิตช์นี้ปุ๊บ หางจะกระดกเพื่อยกตัวลำบินในแนวดิ่งนะครับ หัวตั้ง โอเคครับผม ทิศทางในการการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ผิดอยู่สอง Channel แก้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นการ อ่า reverse channel ของตัวรีโมทนะครับ เพราะทำงานผิดพลาดอยู่สอง Channel นะครับ ก็เดี๋ยว reverse เสร็จก็ทำการ เช็คค่าคันชักต่างๆ อันนี้เป็นค่าที่ตัวลำเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไขที่ตัวลำนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่ามันไม่ได้ตรงนะฮะ ทั้งตัว aileron แล้วก็ rudder elevator นิดหน่อยนะครับผม แต่ที่เห็นชัดๆเลยคือ aileron กับ rudder นะครับ ก็อันนี้เป็น mechanic ที่ตัวลำเดี๋ยวไล่แก้ไขให้ครับผม ให้มันได้ center ที่สุดครับ โอเคครับ ลุยครับ ครับผมก็ติดตั้งกล่อง gyro ไล่สายทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้เจอปัญหาจุดหนึ่งเดี๋ยวแก้ให้นะครับ อันนี้ก็คือตัว แจ็คของ speed นะครับ ดูนะครับ มันหลวมหลุดง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็สายต่อเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เส้นใหม่ aileron ทำงานปกติทุกอย่าง โอเคครับผม แล้วก็ตรงนี้ติดตีนตุ๊กแกนะครับให้ นะครับ แบตเตอรี่จะได้ไม่เลื่อน แล้วเดี๋ยวผมจะ ใส่นี่ด้วยนะครับ รัดแบตนะครับผม แบตจะได้ไม่ลื่นไหลไปนะครับ โอเคครับ ครับผมนี่นะครับก็ติดตั้งกล่องทุกอย่างเก็บ นะครับ จุดวางกล่องวาง receive ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง แล้วก็แก้ไขแจ็คให้แล้วนะครับนี่นะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ยกตัวลำขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ครับผมนี่นะครับก็การติดตั้งตัวก้ามปูกับ control horn นะครับ ก็นี่นะครับผมเพิ่มให้นะครับ ก็รัด cable tie ให้ จะได้กันหลุดนะครับทุกจุด แต่แล้วนี่ปัญหาต่อมานะครับ ก็คือปัญหาตัวนี่ครับ โก่งท้องช้างเห็นไหมครับผม ให้ตัวได้สูงนะครับ อันนี้เวลาเราบินเนี่ย แกน rudder นะครับ จะทำงานไม่เสถียร บางทีมีบินบินแล้วมีอาการที่ rudder เหตุผลเพราะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำกันโก่งไปให้นะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ส่วน aileron เนี่ยใช้ได้อยู่ระยะยังไม่โก่งนะครับ ปัญหาอยู่ที่ rudder elevator ไม่มีนะครับ ครับผมก็ทุกอย่างตั้ง center หมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาก็คือตัวไม้นะครับ ชิ้นงานของ aileron เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันกระดกขึ้น เห็นไหมครับ ทางด้านนี้ตรงนะครับ แต่ทางด้านนี้พอไล่มาทางขวาค่อยๆบิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าทางด้านนี้มันกระดกขึ้น อันนี้ดัดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นที่โครงสร้างของไม้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้สวยกว่านะครับ ฝั่งนี้ดูโอเค นี่นะครับ อ่าแต่ตั้ง center ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม อ่า มันก็อาจจะมีอาการนิดนึงตอน first อาจจะ first ยากแล้วก็ trim เอานะครับ เดี๋ยวเราต้อง trim ไล่ trim อาการ อืม โอเคครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เราเห็น เดี๋ยวเรายก มันจะเห็นชัดตอนยกขนานเห็นไหมครับ ว่าทางด้านขวามันกระดกขึ้น ทางด้านซ้ายมันกดลง แต่เราเนื่องจากว่าเราตั้ง center เราต้องให้ความสำคัญที่ปลายปีกมากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาการทำงานของ aileron aileron เลี้ยวด้วยการกดปีกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกกดทางด้านปลายก็จะมีผลมากกว่าสิ่งที่ถูกกระทำทางด้านโคนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ นักบินสเกลนะครับผม ผมมีนักบินสเกลอยู่หลายขนาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดพอที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ก็เลยลองเอามาใส่ให้ดูนะครับพี่ นี่ครับ สวยเลยครับผม นี่ครับพี่ ทำท่าจับที่บังคับพอดีเลยครับ แล้วก็เป็นงานหล่อนะครับ แต่ไม่ใช่เรซิน แล้วก็ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะครับ ให้ตัวได้นะครับ ทน นี่ครับ ตกไม่มีแตกครับพี่ ครับพี่เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทุกอย่างทำงานถูกต้องหมดทุกแกนนะครับผม จุดบกพร่องมีแค่อย่างเดียวที่ตัวลำคือมันตัวลำมันมีแกลบและชิ้นงานของตัวลำมันไม่ตรงแค่นั้นเองครับ เห็นไหมครับ ตัวหางก็เหมือนกัน หางฝั่งนี้นะครับ กระดกขึ้น ส่วนหางฝั่งนี้นะครับ ปลายนี้กระดกลงนะครับผม ที่ aileron ก็เหมือนกันครับ สองข้าง อันนี้จะลำบากตอน first นิดนึงครับพี่ แต่พอถ้าเกิดว่า first แล้วผ่านนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ครับผมนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ spinner ให้ด้วยนะครับ นี่หล่อเลยนะครับผม นี่ มือจับคันบังคับด้วยนะครับ มีด้ามคันบังคับด้วย <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ